ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่องแจ็คสามัญชนนะครับ ผู้ที่สนใจในการเลี้ยงหมูป่านะครับ มื้อนี้ได้อาหารว่างครับ มาในช่วงเที่ยงนะครับ มาให้หมูป่ากิน มื้อนี้อาหารหน่อยนะครับ ก็เลยจัดอาหารว่างในช่วงเที่ยงระหว่างรออาหารในช่วงแลงนะครับ ไปเบิ่งกันครับ ไปครับ ให้กินปานหมีแพนด้านะครับ ตอนนี้ อาหารว่างคือใบไผ่นะครับ ตัดใบไผ่มาจากต้น คันได้หน่อไม้ดีแฮงนะครับ ได้หน่อไม้เราเป็นไผ่อ่อน ต้นไผ่อ่อนนะครับ สิดีแฮง มันสิกินง่ายนะครับ ใบไผ่ก็สิกินยากแน่ ค่อยๆ แต่เขาก็กินไปครับ อาจสิบ่ได้กินรวดเร็วนะครับ สิกินเรื่อยๆนะครับ ลูกเขาก็กินได้นะครับ เพราะใบมันอ่อน ยำได้นะครับ ให้กินระหว่างรออาหารช่วงแลงนะครับ ตอนนี้กำลังต้มอยู่ เมื่อวานไปธุระมานะครับ ก็บ่ได้ต้มอาหารไว้ ก็เลยเอาอาหารจั่งซี้มาให้กินก่อน เดี๋ยวสิหั่นต้นกล้วยต้มอีกรอบหนึ่งในช่วงแลงนะครับ ให้เพิ่นกิน เศรษฐกิจจั่งซี้ครับ พ่อค้าแม่ค้าขายของยาก เศษผักก็เลยได้น้อยนะครับ ได้บ่หลาย เราก็เลยจำเป็นต้องประยุกต์หรือปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับ ในการให้อาหารในรูปแบบต่างๆนะครับ กินนะครับตัวนี้ มันก็สิค่อยกินไว้นะครับ ในช่วงร้อนจั่งซี้ครับ อย่าลืมตักน้ำไว้ให้เขากินนะครับ ตักไว้เลยนะครับ กินบ่กินอีกเรื่องหนึ่งครับ แต่ว่าต้องตักไว้ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้แม่พันธุ์สองตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ในคอกนะครับ ข้างในครับ บ่ทันได้ปล่อยออกมา เดี๋ยวจะปล่อยออกมาอยู่ครับ ก็สิไล่ตัวชุดที่ผสมใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวก็สิเร่งปลูกนั่นปลูกนี่ไปเพิ่ม เช่นต้นกล้วยนะครับ อาหารที่เราสามารถใส่ในสวนเราได้นะครับ ครับ สำหรับวันนี้นำคลิปมาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามครับ หนึ่งไปเนี่ยกำลังใจครับ มาไว้กันครับผม ขอบคุณครับ